สวัสดีครับ วันนี้เพจบ้านพักพูลวิลล่าไทยแลนด์มาชมบ้านโมเดิร์นนะครับในพัทยาอยู่ในใจกลางเมืองเลยนะครับห่างจาก เขาพระตำหนักแหล่งท่องเที่ยวจุดชมวิวเพียงแค่กิโลนิดๆเท่านั้นเองแล้วก็ห่างชายหาดจอมเทียนประมาณเกือบ2 กิโลเท่านั้นเองให้ดูบ้าน เนี่ยครับเดี๋ยวเราพามาดูบรรยากาศรอบๆของหลังนี้กันนิดหนึ่งให้ดูบรรยากาศรอบๆโอเคบ้านทุกหลังในนี้เป็นโมเดิร์นแบบพรีเมียมหมดเลยครับ นะครับเป็นโครงการปิดรั้วรอบขอบชิดดีมีความระบบรักษาความปลอดภัย24 ชั่วโมงนะครับผม เดี๋ยวเราพาไปดูในตัวบ้านกันครับ เบื้องต้นเนี่ยเราพาไปดูสระว่ายน้ำมาตอนเปิดคลิปไปแล้ว นะครับเดี๋ยวเราพาไปดูเนี่ยเข้ามานะครับจะเจอโต๊ะเจอสระว่ายน้ำแบบนี้เลยครับ เนี่ยฮะ มีห่วงยางบริการฟรีโต๊ะตัวนี้นะครับเห็นเก้าอี้มี3ตัวไม่ใช่นะมีเสริมให้อีกด้านหลังเราพาไปดูครับตอนนี้ที่นั่งเล่นนะครับก่อนเข้าบ้านไว้ถอดรองเท้าหรือใส่รองเท้าหรือนั่งเล่นๆดูเด็กๆเล่นน้ำก็ได้ครับสระนะครับเป็นรูปตัว L ลึกประมาณ80 เซนนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราพาไปดูหลังบ้านกันหลังบ้านตรงนี้ครับ เป็นพื้นที่ครัวนะครับเป็น ครัว มีทั้งครัว outdoor นะครับเป็น นะครับเป็นครัวแก๊ส outdoor อยู่ตรงนี้มีถังน้ำแข็งให้นะครับแล้วก็ตอนนี้กดที่นี่นะครับ มีบอกชัดเจนนะครับต้องล้างภาชนะด้วยแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเก้าอี้เสริมที่ผมบอกแล้วก็ ตัวเตาบาร์บีคิวครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านของบ้านหลังนี้กันครับ เดี๋ยวเราไปดูในตัวบ้าน4ห้องนอนนะครับเมื่อต้นคลิปขออนุญาตแจ้งผิดนิดนึงที่แจ้งว่า3หลังนี้จะเป็น4ห้องนอน นะครับเข้ามาเจอโต๊ะพูลครับ นี่ครับให้ดูโต๊ะพูล นะครับมีคาราโอเกะมิกเซอร์ลำโพงให้ไมค์ให้นะครับ นี่ครับให้แล้วก็เป็นสมาร์ททีวี แล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นโต๊ะหินอ่อนโต๊ะทานข้าวนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็จะมองข้างบนมุมนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันมีพัดลมให้ด้วยนะครับตรงนี้เป็นห้องน้ำครับ โอเคเป็นห้องน้ำ แต่ไม่มี shower นะครับ ตรงนี้จะเป็นไปออกครัวเมื่อที่เราพาไปดูตอนแรกแล้วแล้วตอนนี้ก็จะมีอุปกรณ์ที่นี่หลังเนี่ยครับถ้า request เป็นหลังเนี้ยจะได้ option ค่อนข้างเยอะคือมีทั้งคาราโอเกะโต๊ะพูลมี slider นะครับมีอุปกรณ์ทำครัวก็ครบแล้วมีครัวไทยครัวฝรั่งแยกออกมาอีกนะครับค่อนข้างชัดเจนมีแก้วน้ำมีอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ให้ดูครบเลยหม้อหุงข้าวครกอะไรพวกนี้ให้ครบเลยนะครับเตาอบไมโครเวฟตู้เย็นมีให้อยู่แล้วแล้วเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกันครับ ครับไปดูห้องนอนกันครับอยู่ชั้นที่2นะครับชั้นนี้2ชั้นและชั้นบนอีก2ชั้น ห้องนอนห้องที่ 1 ก่อนเราเดินขึ้นมาเลย เนี่ยครับ ห้องที่ 1นี่ครับ เป็น master มีห้องน้ำในตัวนะครับ เป็นกึ่งๆ second master แล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นทีวีนะครับ มีไดร์เป่าผมให้มี air condition ให้ค่อนข้างเย็นแล้วนี่เขาเปิดแอร์ต้อนรับเรานะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น walk in closet เล็กๆตู้เสื้อผ้า แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น rain shower นะครับ ให้ดูแบบพรีเมียมเลยฮะนะครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูห้องที่ 2 กันครับ ห้องที่ 2 ตอนนี้อยู่ใกล้กันเลยนะครับ ห้องที่2นะครับ เป็น 5 ฟุตนะครับ เตียง 5 ฟุตตกแต่งหรูผู้หญิงสาวๆน่าจะชอบ แล้วก็มีทีวีเช่นกัน มีห้องน้ำในตัว เช่นกัน วิวหลังนี้ก็จะห้องเมื่อกี้จะวิวจะเป็นข้างๆบ้านวิวหลังนี้จะเห็นสระนิดนึง แล้วก็สไลเดอร์ ได้ครับ แล้วก็ตัวนี้ห้องน้ำจะตกแต่งเหมือนห้องเมื่อสักครู่นะครับ นี่ขออนุญาตคร่าวๆให้ดู แล้วเดี๋ยวเราไปดูชั้นที่ 3 กันครับโอเค ชั้นที่ 3 ระหว่างทางเดินมีที่นั่งเล็กๆน่ารักมีแอร์ให้ด้วยนะครับ ให้ดูวิวนะครับ มี outdoor นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงทั้งสองฝั่ง สามารถลองมองลงไปเห็นก็เห็นสระเช่นกัน สไลเดอร์ได้เช่นกัน เดี๋ยวเราไปดูชั้นที่ 3 ครับ ชั้นที่ 3 อันนี้คือห้องน้ำส่วนกลางก่อนเลยพามาดูก่อนเลยเป็นห้องน้ำส่วนกลางทั้งสองแชร์กันแต่ห้องน้ำนี้ค่อนข้างใหญ่ มีล้างหน้า His and Her แล้วก็มีสุขภัณฑ์แบบไฟฟ้า rain shower แล้วก็โหดูนะฮะทั้งสองอันเลยคืออาบได้พร้อมกันสองท่านนะครับนี่ครับเดี๋ยวเราไปดูอีกห้องครับ ห้องนอนกันต่อห้องนอนนะครับ โอ้โห จริงๆเอา master มา mix ให้เป็นสองเตียงเนี่ยครับนอนได้ถึง 4 ท่านนะครับ ตกแต่งน่ารักมากครับ แต่ห้องนี้จะไม่มีทีวีนะครับแต่มีโต๊ะเครื่องแป้งขนาดใหญ่หรือโต๊ะทำงานให้ มีตู้เสื้อผ้าให้ 2 ชุดนะครับ สามารถใครมาอยู่ยาวๆนี้ก็ไม่ต้องกังวลได้เลยนะครับ ทางออกมีที่นั่งเล็กๆน่ารักให้ดูด้วยนะครับ งดใช้เสียงดังห้ามเกิน4 ทุ่มมานี่จะมิกเข้าใหม่นะครับให้ดูนี่นิดนึงโอเค สว่างไปหน่อย เสียงเสริมครับ sofa bed และเตียงเสริมแล้วมีทีวีครับ แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งหรือโต๊ะทำงานให้นะครับ หลังนี้ก็จะเห็นวิวนะครับ บ้านที่นี่โมเดิร์นทุกหลังนะครับ หากใครสนใจบ้านนี้ติดต่อมาได้ที่เพจบ้านพักพูลวิลล่าได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ